ก็ตามนั้นที่เห็นตัวต้นคลิปนั่นแหละ ใช่ ได้ผมทำให้ได้ มา คือเขาบอกให้ผมนั้นหาเงินแบบเร็วๆ ก็คือสงสัยเขาอาจจะเป็นผู้เล่นมือใหม่และอยากได้รถบรรทุกแบบเร็วๆ ใช่ คันแรกของทุกคนก็เป็นคันนี้ ใช่ คันง่อยๆคันนี้คันหนึ่ง มา ก็คือจุดเกิดของทุกคนก็จะตรงตรงนี้ อ่า ตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนี้ ใช่ ทุกคนอาจจะเห็นมันมี เอ เอนี่ เหมือง คือใครที่จะมาเอาเหมืองเนี่ย ทุกคนคิดผิด เพราะถ้าเกิดเหมืองเนี่ย ต้องเอาของมาส่งตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้เห็นไหม ซึ่งถ้าเกิดเป็นเริ่มเล่นใหม่ก็คือ มันจะมี มันต้องสร้างก่อน เพราะนั้นคือไอ้คือมันต้องสร้างก่อน เพราะนั้นคือเงินเริ่มต้นของคนนั้นก็มีอยู่สี่ร้อยนะ ตัวนี้คือผมไม่อยากเล่นเล่นเกมใหม่เพราะว่าเออ ผมผมเกลียดเล่นเล่นใหม่แล้ว ก็คือทุกคนจะจะเกิดตรงรางรถไฟ แล้วก็ตรงรางรถไฟเนี่ย ก็เป็นส่วนที่สามารถไปตรงไหนก็ได้เนี่ยเห็นไหมเหมือน warp ไปเนี่ยเห็นไหมนี่ warp warp ไปได้ แนะนำให้คนนั้นเสียล้อเสียสี่ล้อของคนนั้นนั่นแหละลงมาตรงนี้น่ะลงมาอึ๊บนี่ก็ขี่มาอันเนี้ยเหมืองไป ให้ขี่ไปเลยไปแล้วผม อ่า อันนี้คือผมจะบอกแบบว่า เออได้เงินเร็ว แต่ว่าก็ไม่ได้แบบเร็วมากแบบไม่เติมนะ แบบสายฟรี สายฟรีเขาเขาทำกันด้วย ไป สายฟรีเขาทำกันด้วย ไป โอเค ก็ขี่รถ แล้วก็มีชิ้นส่วนสำคัญอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอก เดี๋ยวนึงให้ขี่ไปถึงก่อน มันมันมันเป็นอะไรที่พิเศษมาก เดี๋ยวนึงปึ๊บ ไป ซึ่งพอมาถึงนี้เสร็จทุกคนก็กดเข้าไปในโรงรถแล้ว อ่ะ แล้วก็เลือกพ่วงเป็นพ่วงนี้ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันเก่ามันต้องซื้อ แต่เวอร์ชันใหม่คือมันให้มาแบบฟรีๆ อ่าใช่ไอไอพวกนี้แหละ ให้แบบฟรีๆ ใช่แล้วทีนี้ให้คนนั้น ดู อะไรที่มันได้เงินเยอะสุด นี่อะไร แร่เหล็ก ได้ก้อนละร้อยสิบสองอ่า ดินเหนียวล่ะ ก็ก้อนละเก้าสิบแปด หินล่ะ สามสี่โอเค แสดงว่าแร่เหล็กคุ้มสุด ไป เอาแร่เหล็กกันเลย แล้วก็ตอนตอนนี้แร่เหล็กผมขอติด speed เลยแล้วกันเพื่อการไม่เสียเวลา ไป โอเคพอได้แบบนี้เสร็จแล้ว อย่าพึ่งนะครับ มานี่ก่อน อย่าไปทางนี้เด็ดขาด เพราะรถของทุกคนนั้นเป็นรถเริ่มต้น และคำว่ารถเริ่มต้นก็คือแรงม้าน้อย มันให้ไปให้ไปทางถนนแบบปกติอะ ไป ผมรู้ว่ามันเสียเวลาแต่ เปอร์เซ็นต์ที่จะติดหล่มนั้นมีน้อยมาก คือมันคงไม่มีรถใครมาติดหล่มในทางถนนหรอก โอ้ย ว้าว what the อีหล่นหมดเลย shit หล่นให้หมด เออเฮ้อ ไป ก็ขับไปตามบนถนนแบบปกติเลย นะ แค่นี้แค่นี้เหรอ มันไม่มีอะไรพูดจริงเนี่ย โอเค งั้น เออ shit งานปกติสปีดเลยก็แล้วกัน เพราะว่ามันมันไม่มีอะไรพูดจริง โอเคสามสองหนึ่งโป้ง ถึงแล้ว มางั้นก็เทกันเลย โอเค โอเค ก็ได้มา หลักพันได้ นะ โอเค <coughs> ไป ต่อไปครับผมต้องให้ถ้าเกิดทุกคนมาวันนี้ แล้วพวกไซต์ก่อสร้างทั้งหลาย มาต้องการ เออ มันต้องการอะไรบ้างวะ คืออย่างละอย่างละเลยคือมันมันต้องการไม้ อ่า แล้วก็แล้วก็ต้องการเหล็ก แล้วก็อิฐ แล้วก็ ชิ้นส่วนไฟฟ้า ซึ่งในฐานะที่ผมอยู่โรงโรงเหล็ก และเดี๋ยวผมจะเอาเหล็กไปส่งนี่ก็แล้วกันก็แล้วกัน ไป โอเค ช่วงนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ตรงนี้หรอก เพราะว่าเออผมจะเปิดเรียนแล้ว Holy shit คือใช่ วันที่หกผมไปโรงเรียนแล้ว อ่าชอบไปก็โอเคเร่งสปีดต่อเลยแล้วกัน โอเคเรียบร้อย ไป โอเค ไปกันเลย ขึ้นเรือ โอ้ speed อีกแล้วงั้นเหรอ โอ้ my god holy shit โอเค ถึงแล้วไปกันเลย โอ้ ใช่ผมลืมบอกเลย เดี๋ยวนึง ผมลืมบอกเลยทุกคน ก็คือถ้าเกิดทุกคนเนี่ยจะจะทุกเหล็กแบบแนวดิ่งแบบนี้ เอ่อ แนะนำให้ทุกตอนที่แรงม้าของรถบรรทุกของทุกคนนั้นมีแรงม้าเยอะพอสมควร เพราะถ้าเกิดแบบเวลาแบบทุกคนบรรทุกแบบนี้คือบรรทุกได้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 เยอะจริง เออ ผมรู้ว่ามันมันบรรทุกได้เยอะแต่ว่าคือมันเยอะและมันหนัก โอเค ให้ทำในแรงม้าที่ตอนที่ทุกคนนะอัปเกรดมาได้ระดับหนึ่งได้ ก็นั่นแหละให้แนะนำให้ทุกแบบนี้เพราะมันได้เยอะดี เพราะว่าถ้าเกิดแบบทุกคนนั้นแบบเพิ่งเริ่มเกมมาแล้วคนบรรทุกแบบผมเลยเนี่ยคือบอกบอกตามตรงเลยว่าไม่ ไม่เหลือ ติดลมผม ผมบอกเลย ติดลมบอกเลยก็ติดแน่นอน มันหนักเนี่ยอันนี้แค่ผมอัพมาบางส่วนเนี่ย รถอย่างอื่นเลย อืด เว้ยรถโคตรอย่างอืดครั้งแรกก็เป็นงี้แหละรถเริ่มต้น อืด อืดมาก อืดโคตรอืด ขึ้นอืดเลยแหละ ไป โอเค โอเคถึงเนี้ยแล้วก็เทเลย ผมมีสูตรนะทุกคน ทุกคนไม่ต้องเอาใส่ไอ้เครื่องนี้ก็ อ่ะ ทุกคนไม่ต้องใช้ไอ้นี่เลย อันนี้ทุกคนไม่ต้องใช้เลย ให้คนนั้นเท เท แบบแบบนี้เลย แล้วก็ให้มันอยู่ตรงพื้น เขี่ยให้มันอยู่ตรงพื้นแบบนี้ คือก็ไม่จำเป็นที่แบบต้องเอาใส่เครื่องเว้ย อ่ะ อ่ะ อันนี้ผมแค่ อ่ะนี่ อืม อ่ะ อึ๊บ อ่ะ ไว้ วาง วางไว้ตรงตรงพื้นงี้ แล้วก็กดออก เห็นไหม โอเค แล้วก็อันของตัวนี้ก็ทำด้วย อ่า แล้วมันจะติดพ่วง ผมไม่สน โอเคงั้นก็ผมก็เขี่ยมาลงเลยก็แล้วก็แล้วกัน เขี่ยมาลงเลย เออ มันติดไหมเนี่ย เอ้า อ้าว โอเค อย่าหาทำ อย่าหาทำ โอ้ what the fuck เออ โอเค What the hell ไปก็ไปไม่หมดเนาะ พูดคำเดียวเลย อย่าทำ เอาแบบเพิ่มอะ แต่ว่าสูแต่ว่าคือสูงมากเมื่อกี้คือใช้ได้ตอนที่แบบเออไม่ได้เอาพ่วงมานะ คือแบบเอาเอาแค่ตัวแม่มาก็เออทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดเอาตัวลูกมันก็จะติดพ่วงด้วย ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันพอหอมปากหอมตึ๊ จบ